วันนี้คงจะมีการบวชนาคอุปสมบทในวัดของเราก็คงจะใช้เวลาไม่นานฉันจังหันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นาคกับพระพี่เลี้ยงคงจะไปปงผมกับญาติพี่น้องนะญาติผู้ใหญ่เอาญาติผู้ใหญ่พาไปปรงผม ผม,ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงมักกรอกใบสมัครสมัครบวชแล้วก็มีพยานหลักฐานพยานในการขอบวชจากนั้นก็คงจะใช้เวลาบวชทุกพ่อคิดว่าไม่นานประมาณชั่วโมงกว่ากประมาณสักสิโมงกว่ากน่าจะเสร็จทุกอย่างนะแต่ตามจริงการบวช ในพระพุทธศาสนาอย่างสององค์สุดท้ายนะก็เป็นครูบาอาจารย์บวชถวายพระราชกุศลในหลวงรองราชหกสิบปีอันนี้แปลว่าเป็นครูบาอาจารย์เสียสละแล้วก็ลาบวชเพื่อถวายพระราชกุศลแต่เมื่อวานนะก็หลวงพ่อไปพบกับพระที่มาจากกรุงเทพที่บวชเจ็ดสิบรูป คือในกรุงเทพเพาก็จัดเป็นวัดๆันะบวชถวายพระกุศลในหลวงท่านก็ตอบว่าโยมพระใหม่ท่านก็บอกว่าไม่รู้จะถวายอะไรแก่ในหลวงเพราะในหลวงมีพร้อมหมดทุกอย่างแล้วกเลยได้บวชประกอบสร้างคุณงามความดีทําบุญทำกุศลสร้างบุญสร้างกุศลจากนั้นก็คงถวาย ในหลวงคือปฏิบัติบูชาเพราะง,งั้นแทะอามิตรบูชาเน่ยในหลวงมีพร้อมหมดทุกอย่างแล้วท่านอยากจะเห็นพระสบนิกรของพระองค์เป็นคนดีแล้ก็ประพฤติตนเป็นคนดีเป็นผู้มีคุณธรรมมีศีลธรรมมีจริยธรรมจากนั้นเมื่อเป็นคนดีแล้วก็อุทิศถวายพระราชกุศลต่อในหลวงผู้เป็น ร่มโพร่รมไสของประเทศชาติของพวกเราทันทั้งหลายอันนี้ก็หลวงพว่อว่าก็คิดถูกนะผู้ที่บวชเข้ามาเนี่ยก็คล้ายๆกับไม่รู้เราจะทดแทนในหลวงอย่างไระให้หลวงมีหมดทุกอย่างแล้วทั้งทุกอย่างภายนอกยังเหลือแต่บุญกุศลเหมือบุญกุศลเนี่เป็นของละเอียดเหมือนกับเราหาทรัพย์สมบัติหาเงินหาทองได้แล้วหายศฐานดาศักดิ์ได้แล้ว มีทรัพย์สมบัติแล้วก็ไม่ไม่หยุดอยู่เพียงเท่านั้นก็นยังเอาทรัพย์สมบัติมาทําบุญอีกแสดงว่าบุญนี่เหนือกว่าสิ่งใดทั้งหมดถ้าว่าคนไม่มีบุญทรัพย์สมบัติก็ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ก็ไม่มีแต่ถ้าว่าคนมีบุญมีหมดทุกอย่างยศถาบรรดาศักดิ์ก็มีเงินคําทรัพย์สมบัติก็หลังไหลเข้ามาคนมีบุญ ทำอะไรก็มาก็เป็นชิ้นเป็นอันล่ำรวยขึ้นมาเพราะคนมีบุญถ้าหามว่าคนไม่มีบุญคนไม่มีกุศลคนไม่เคยสั่งสมบุญกุศลมาก,ก่อนพอทำอะไรลงไปก็หลุดไม้หลุดมือหลุดไปเรื่อยๆทำอะไรที่มันจะถูกมันก็กลับเป็นผิดไปเพราะบุญกุศลไม่เกื้อกูลหนุนแต่ถ้าถามว่าผู้มีบุญกุศลเกือกูลหนุนแล้วทำอะไรมันก็ จเจริญงอกเงยงอกงามขึ้นไปเรื่อยๆเพราะนั้นบุญที่พวกเราท่านทั้งหลายต้องการคือมีเงินคำทรัพย์สมบัติแล้วยังเอามาทำบุญอีกบุญนีเน่เหนือกว่าสิ่งใดนี่กัครูบาอาจารย์มาจากเชียงคานที่หลวงพ่อไปสร้างอาคารเรียนให้สามชั้นเมื่อปีก่อนปีก่อนเชียงคานปีที่แล้วเนี่ย เอราวันนะอาคารเรียนสามชั้นแต่ยังขาดห้องสมุดสำหรับให้นักเรียนแต่ถ้าจะว่าไปหลวงพ่อเองก็ถ้าจะว่าหนักก็หนักพอสมควรเมื่อสองสามปีที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วหลวงพ่อก็ไปสร้างเจดีย์ของคุณแม่ชีแก้วที่จงังหวัดมุกดาหารเป็นเจดีย์ใหญ่พอสมควร จากนั้นก็ไปสร้างอาคารเรียนติดตๆกับเจดีนั่นแหะเพราะเขาขอมาไปดูแล้วก็เออสำรุดสุดโสมก็ทำโรงเรียนสองชั้นสี่ห้องเรียนข้างบนแล้วก็ข้างล่างโลงทีนี้ก็โรงเรียนหัวดอนตาลที่ติดตามหลวงพ่อมานานเขาก็อยากจะได้อาคารเรียนอีก หลวงพ่อก็ไปดูดูอีกคณะกรรมการดูเออน่าจะทําให้เขานักเรียนมีตังเยอะแยะเหมือนกับเชียงคานของเราลักษณะอย่างนั้นน่ะหลวงพ่อก็ได้ตกลงให้เขาอีกอันนี้เจ็ดห้องเรียนข้างบนสี่ข้างล่างสามนี่แหละถ้าจะว่าไปหลวงพ่อเองก็ถึงอยู่อย่างนี้นะาการส่งเสริมการศึกษาของลูกหลานนีไม่ได้นิ่งดูได้อย่างโรงพยาบาลอำเภอคำเชีอ,อีเขาขอมาเขาขอห้องแลล ห้องแลบบสองห้องอันนี้ก็กําลังลงมือกันอยู่เพราะนั้นจะตุปัจจัยของหลวงพ่อศรัทธาญาติโยมมาถวายต่างกรามต่างวาระตามเอกมาถวายหลวงพ่อเนะี่ยเก็บรวบรวมจากนั้นก็ได้ช่วยเหลือชุมชนสังคมประเทศชาติอย่างที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังนี่แหละทางว่าหลวงพ่อไม่เล่าไม่พูดให้ฟังพวกเราก็คงจะไม่รู้ วันทําอะไรไปบ้างที่ไหนบ้างแต่าบางคนก็บอกว่าถ้าหลวงพ่อพูดออกมาก็เหมือนหลวงพ่ออวดตามไม่จริงไม่ได้อวดนะพูดตามความเป็นจริงว่างั้นแตอย่างเชียงคานเนี่ยเป็นสะพานบุญให้แก่อย่าโยมทางกรุงเทพและเอราวันก็เหมือนกันแต่โรงเรียนหนองเอี่ยนตรงเนี่ยของหลวงพ่อเพียวๆเ,เลยเรางั้นเออแปลว่าจตุปัจจัยที่ได้มานี่แหละ ถ้าจะว่าไปแล้วก็ทุนการศึกษาของลุงพ่อก็แตกกระจายมันเป็นเบีย้ยหัวแตกพอสมควรมางั้นแต่ะแต่ลุงพ่อก็ยังคิดอยู่ว่าเออถ้าสร้างโรงเรียนหัวรอนตาลเสร็จไปแล้วก็คงจะพักยกนะลูกหลานนะเพราะว่าเครื่องมันร้อนแล้วงั้นคือ <c> ะ <oughs> เครื่องเครื่องมันร้อนมางั้นเถอะเออ,เอ,อมันออกมันออกสีแดงขึ้นมาแล้วต้องพักยกนะ อันนี้หลวงพ่อก็พูดอย่างนั้นแหะอันนี้ก็คือถ้าหากว่ามันได้มาโดยเป็นธรรมแล้วก็คงจะแจกจ่ายกันไปเรื่อยๆจนชีวิตจะหาไม่เพราะว่าการศึกษาเราจะมองข้ามไม่ได้การศึกษาพยาบาลโรงพยาบาลจําเป็นที่จะต้องได้ดูแลพี่น้องประชาชนคนในชาติถ้าว่าทุกคนมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ มีการคิดอ่านช่วยประเทศชาติประเทศชาติของเราก็คงจะน่าอยู่นะแต่ถ้าคาว,ว่าต่างคนต่างคิดทําลายคิดทําลายมีแต่คิดแข่งแย่งมีแต่คิดเอารัดเอาเปรียบไม่ส่งเสริมชุมชนประเทศชาติประเทศชาติก็อยู่ลําบากเหมือนกันนะแต่ให้ล้มมันก็ไม่ล้มหรอกแต่มันกลวงอ,อมันกลวงเหมือนกับต้นไม้ใหญ่นะมันไม่ล้มเหมือนกันแต่แต่ว่ามันมันแกลน มันไม่เติบโตไม่เจริญเติบโตใบก็กุดกุดหุ่นห่วนกิ่งก็ไม่เจริญ,รง,รญงอกงามดอกผลก็ไม่ออกเพราะเหตุใดเพราะมันมีด้วงมีปลวกมีอะไรชัยต้นของมันอันนี้ก็เหมือนกันถ้าว่าคนในชาติมีแต่ด้วงแต่ปลวกแต่หนอนชิงชอนชัยต้นไม้ใหญ่ทําให้ต้นไม้ใหญ่หมดกําลังเหมือนกันแต่ถ้าว่าทุกคน หาปุย๋ยหานา้ําหาอะไรมาดูมาบำุงรักษาต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นก็จเจริญงอกงามขึ้นมาได้เพราะคนในชาติให้ความสําคัญอันนี้ก็เหมือนกันนะัะประเทศชาติจะร่มจมก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคนในชาติเท่านะั้นทําให้ร่มจมเหมือนกับพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้เลยนะพระพุทธเจ้าวันนะจะทําให้ศาสนาจเจริญหรือจะทําให้ศาสนา พธเสื่อมเนี่ยไม่ใช่อื่นไกลไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากพุทธบริษัทสี่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกานี่แหละเป็นผู้ทําลายเป็นผู้ทําให้เสื่อมให้หมดแล้วก็ทําให้เจริญก็คือพุทธบริษัทสี่นี่แหละอันนี้ก็เหมือนการถ้าจะเปรียบเทียบกับประเทศชาติบ้านเมืองเมืองไทยของเรากลักษณะอย่างนั้นแหะคนในชาติของเรานี่แหละจะทําให้ประเทศชาติล่มจม หรือประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่ใครอื่นแต่ถ้าว่าทุกคนหันหน้ามาเพื่อพัฒนาประเทศชาติใครมีหน้าที่อะไรอย่างพระสงฆ์องค์ระเจ้า,จาเอ,อ่อมีหน้าที่สั่งสอนพี่น้องประชาชนสั่งสอนคุณธรรมคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมสั่งสอนจิตวิญญาณให้คนสำนึกให้รู้จักบาปบุญคุณโทษพยายามแนะนำสั่งสอน ทาว่าเป็นครูบาอาจารย์ก็สอนนักเรียนก็ตั้งอกตั้งใจสอนจริงๆให้คุ้มค่ากับการเงินการทองที่เขาวหวจ่างเราไม่ให้ขาดตกบกพร่องผู้เป็นหมอเป็นพยาบาลก็ทำหน้าที่รักษาคนเก็บไข้ได้ป่วยเต็มที่ที่เขามอบความไว้วางใจเอาให้พวกที่ทำถนนหนทางก็ทำถนนหนทางด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่กินหินไม่กินทรายไม่กินเหล็กกินปูนว่างั้นดะัะ ถ้าว่าทุกคนมีความซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติหลวงพ่อว่าประเทศชาติของเราเนี่ยน่าอยู่มากกว่านี้แต่เดี๋ยวนี้โดยมากไม่ค่อยจะเป็นอย่างนั้นคนในชาติของเราก็พูได้พอได้ลัดได้เปรียบคดโกงหลีหลีหนีภาษีก็ไม่ช่วยเหลือประเทศชาติจะทําให้ประเทศชาติของเราพัฒนาไปเลยด้วยความยากลําบากบางทีเผลอเผลออาจจะ พกคำเหนเอาได้ไง่ายๆว่างั้นเถอะเพราะนั้นคนในชาติของเราในไหนช่วยกันคนละไม้คนละมือหลวงพ่อวานหลวงพ่อก็พิงแต่แนะนําสั่งสอนแต่การไม่พูดเฉลยก็ไม่ดีแต่พูดไปมากอผู้ที่ฟังก็รู้สึกว่าตะคิดตะขวางใจแต่ถึงยังไงพูดดีกว่าเพราะเหตายอย่างน้อยกับพวกเราก็ได้สํานึกสําเหนียกในใจเออได้ยินครั้งหนึ่ง พระที่ท่านพูดให้ฟังอย่างนี้อย่างนี้มาซํำเนียกมาพิจารณาดูแล้วก็เป็นจริงอย่างที่พระสงฆ์ที่ท่านพูดแต่ถ้าทุกคนให้ความสำคัญต่อประเทศชาติประเทศชาติก็จะเจริญุ่งเรืองเหมือนกับหลวงพ่อได้ยินในพระไตรปิฎกเนี่ยนะก็พุทธเจ้าท่านบอกไว้ในพระไตรปิฎกว่าผู้ที่จะทําศาสนาให้เสื่อมหรือเจริญไม่ใช่ใครอื่นเป็นพุทธบริษัทสี่นี่แหละ อันนี้หลวงพ่อฟังก็าฝังใจใช่ถูกต้องเอออันนี้ก็เหมือนกันหลวงพ่อบอกหลวงพ่อพูดไม่ผิดเหมือนกันประเทศชาติจะเจริญรุ่งเรืองไปได้เพราะคนในชาติถ้าหาว่าคนในชาติช่วยกันทําลายแล้วประเทศชาติอย่างน้อยไม่ล่มไม่จมก็แกล่นพัฒนาไปด้วยความยากลําบากแต่ถ้าหากว่าต่างคนต่างช่วยกันใครมีหน้าที่อะไรก็ช่วยกันคิดช่วยกัน ปรับปุงแก้ไขประเทศชาติก็เจริญรุ่งเรืองไปได้เพราะฉนั้นหลวงพ่อเองในฐานะพระสงฆ์ก็ไม่ได้นิ่งดูดายกับพร้อมกันก่อนเนี่ยช่วยแนะนําสั่งสอนพี่น้องประชาชนไม่ใช่แนะนำเฉยเฉยเพรางั้นถ้าจะตูป,ปัจจัยไทยธรรมที่ได้มาหลวงพ่อก็ทุ่มเทไม่ใช่แต่สองสามโรงเรียนเท่านี้นะถ้าดูดูแล้วเ,เป็นหลายโรงเรียนทีเดียวาจากนั้นก็ช่วยเหลือ อะไรต่ออะไรในชุมชนท้องถิน่นถ้าว่ามีความจำเป็นเออไม่ขัดต่อหลักธรรมวินยัยเป็นประโยชน์ต่อชุมชนพี่น้องประเทศชาติแล้วก็เอาททำลงไปแต่สิ่งไหนที่มันขิดขัดต่อศีลธรรมหลวงพ่อจะไม่ทำโอ้หลวงพ่อพวกผมอยากจะได้สะขุดสาลงไปเพื่อเลี้ยงปลาอย่างไม่ได้ไม่ได้ไไดผิดศีลธรรมหออลวงพ่อส่งเสริมไม่ได้หลวงพ่อครับผมอยากจะได้ ฟาร์มหมูฟาร์มไก่ฟาร์มอะไรเนะี่ไม่ได้อันนี้ผิดต่อหลักธรรมีไไน่นายนี่แหละอันนี้ก็คือทุกหน่วยงานไม่ได้นิ่งดูได้สิ่งเหล่านี้ะทางพุทธศาสนาได้ช่วยชุมชนสังคมประเทศชาติทาให้พูดให้ฟังกันอย่างที่หลวงพ่อพูดนะถ้าพูดให้ฟังก็เหมือนหลวงพ่อขี้อวดนะตามจริงไม่อวดถ้าพูดตามความเป็นจริงให้พวกเราได้ เข้าใจว่าพุทธศาสนาพระสองฆ์องค์พระเจ้าที่ท่านอยู่ในป่ารงพงไพยเนะี่ยท่านช่วยเหลือชุมชนสังคมประเทศชาติอย่างไรบ้างาไม่ใช่ว่าท่านฉันแขงขันเสร็จแล้วก็นิน่งเงียบหลับหูหลับตาภาวนาอย่างเดียวใช่อันนั้นหลับหูหลับตาภาวนาท่านไม่ได้ทอดทิ้งอ,อันนั้นเป็นหน้าที่ของท่านโดยตรงเหมือนกับครูเนะี่ยมีหน้าที่อะไรสอนนักเรียนหมอมีรักษารักษาคนไข้ส่วนพระสงฆ์ที่อยู่ในป่ารงพงไพ่อย่างหลวงพ่อคือหน้าที่ภาวนา จะทายังไงจิตจจจะเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่งได้ทํำยังไงจิตใจจึงจะถอดถอนกิเลสออกจากจิตใจได้อันนี้คือหน้าที่ต้องศึกษาต้องพิจารณาต้องไต่ตรองอยู่เสมอเพราะหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้ทา,าท่านได้ตัดสู้อะไรพระพุทธเจ้าได้ตัดสู้อะไรเป็นบรมครูของพวกเราฝ่ายพระเมื่อสอง0รกว่าปีพระพุทธเจ้าตัดสู้ทมเบื้องต้นปุพเพในวาสานุสติญาณ และลึกชาติผลหลังได้แสดงว่าตายแล้วไม่สูญเพราะนั้นต้องศึกษาจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นท่านจึงนั่งภาวนาดูตามแนวแถวที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนทาจิตให้สงบรู้ซิพอจิตสงบเข้าไปจะรู้เหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านรู้เออใช่จริงจิตกับกายกายกับใจใจกับผู้รู้ผู้รู้กับกายคนเป็นคนละอันกันจริงๆอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนตายแล้วไม่สูญแน่ชัดในจิตใจ พ่อตายนะร่างกายในี่ตายแตกสลายแน่นอนแต่ดวงวิญญาณที่ใจนั้นโดดเด่นมากเมื่อร่างกายแตกไปแล้วใจตรงที่มันอยู่นี่แหละไปหาปฏิสนธิไปหาเกิดที่ใหม่ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้จริงๆเนี่ยนี่แหละพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าปุพเพในวาสา,านุสติยานระลึกชาติทนหลังได้เป็นคําพูดที่พระพุทธเจ้าตรัสเป็นครั้งแรกเพราะคนทั้งหลายยุคสมัยนั้นเขาคงจะ เหมือนกับยุคสมัยนีย่ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญกันแนว่วนี่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าควรพิสูจน์ยังไงในก่อนที่จะรู้ว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญพระพุทธเจ้าพาปฏิบัติแนะนําสั่งสอนพวกเราเพราะนั้นพวกเราทันทั้งหลายนะถ้าว่ายังปฏิบัติยังไม่ได้ก็ตั้งความเชื่อไว้ก่อนเชื่อพระพุทธเจ้าไว้ก่อนจากนั้นก็ลงมือประพฤติปฏิบัติ ทำจิตตภาวนาทำจิตให้สงบทำจิตให้เป็นหนึ่งจากนั้นจะรู้ได้ด้วยตนเองเหมือนกับเราทานอาหารเนี่ยรู้ได้รสเผ็ดรสเค็มแต่ถ้าว่าเรามีแต่นึกดูนึกเฉยเฉยมันเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงรสเผ็ดเค็มนานั้น,น,นแต่ถ้าว่าเราปฏิบัติแล้วเราจะรู้ได้ด้วยตนเองจิตสงบเป็นยังไงรู้ตัวจริงได้อย่างไรเนี่ยอย่างเนี้ยนะ จากนั้นจุตูปรปาตยานการจุติการเกิดการตายของสัตว์เรามาจากที่ไหนมาเกิดที่นี่เราออกจากนี่แล้วเราจะไปที่ไหนท่านไม่ใช่ว่าร่างกายดท่านว่าวิญญาณคือใจนั่นแหละใจของคนออกจากร่างนี้จะไปเกิดร่างไหนต่อแล้วเขาทํากรรมอันไหนไว้พระพุทธเจ้าท่านก็นดูว่าถ้าว่าไทยทํากรรมชั่วอพอออกจากภพบนี้ชาตินี้กรรมชั่วจะวิ่งเข้าไปล็อกอนะ ต,นนติดตามคนนั้นเลยเออติดตามคนนั้นดันไปเมื่อลูกกระสุนปืนนะ่ะเออดินปืนดันลูกกระสุนออกไปอย่างนั้นทางว่าเราทํากรรมชั่วมันก็ดันไปทางเออดันลูกกระสุนไปทางชั่วไปทางต่ําไปตกนรกหมกไหม้ไปแต่ถ้าเราทํากรรมดีเออดินปืนก็ดันขึ้นไปสู่สุคติไปสวรรค์เกิดมาเป็นมนุษย์ก็อุดมสมบูรณ์ไม่เป็นบ้าใบเสียจิตผิดจากมนุษย์ทางหลาย แ่ถ้าว่ากรมชั่วให้ผลแล้วก็เป็นได้หลายๆอย่างนั่นะนานับประการมักันอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็นมนุษย์เกิดมาเป็นมนุษย์แต่ไม่เหมือนมนุษย์เนี่ยทำไมเพราะกลรมเป็นผู้จําแนกให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดในที่ต่างๆแตกต่างกันนะกลรมคือการกระทำเนะพราะนั้นพวกเราให้ศึกษานะศรัทธาญาติโยมทุกทุกท่านนะให้ศึกษาเรื่องธรรมะของพระพุทธเจา้าเป็นของละเอียดอ่อนมาก ทางเราได้ศึกษาแล้วเราจะรู้ได้ด้วยตนเองไม่ต้องถามใครนะต่อนนี้ไปรับพอนะนะ่นีนะสัพพโรฆาวินิมุตโตสัพพสันต